ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระบิดาผู้ทรงรักเรามากเหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงรักโลกคือพวกเราทั้งหลายมากจนกระทั่งประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ผู้ที่เชื่อในวางใจพระบุตรนั้นจะไม่พินาศในนรก แต่ได้รับชีวิตนิรันดร์บนสวรรคสถาน เพราะพระองค์ทรงยกโทษบาปให้ พระองค์ทรงยอมสละชีวิตบนไม้กางเขน โลหิตของพระองค์หลั่งออกเพื่อชำระบาปเราทั้งสิ้น ที่เราได้รับการยกโทษจากพระบิดา พระองค์เจ้าค่ะ เวลานี้ลูกของพระองค์ที่พระองค์ตามหา กลับมาหาพระองค์แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เขาต้องการต้อนรับองค์พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ต้องการพระองค์ ต้องการชีวิตใหม่ในพระเจ้า ต้องการตามพระสัญญาของพระองค์ที่บัพติศมาเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟที่พระองค์สัญญาไว้อย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะ โปรดเมตตามองลงมาเห็นลูกของพระองค์ เวลานี้ที่จะต้อนรับพระองค์จากใจพระองค์บอกเชื่อด้วยปาก เชื่อด้วยใจและรับด้วยปากว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์จะให้คนของคนนั้นที่พระองค์ทรงเลือกนั้นได้เป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์จะยกโทษบาปเขาทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะ เราให้ชีวิตนิรันดร์กับเขาและประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเขาพระองค์เจ้าค่ะ ขอฟังเสียงจากหัวใจเขาทุกคนด้วยฮาเลลูยาพูดตามอาจารย์นะคะ ข้าพเจ้า ขอสารภาพ ความบาปผิดทั้งสิ้น ที่ข้าพเจ้าได้ทำลงไป โปรดเมตตา ยกโทษให้กับข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าเสียใจ ข้าพเจ้าสัญญาว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำอีก บัดนี้ ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ยอมสละชีวิตของพระองค์ บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับข้าพเจ้า และทรงเป็นขึ้นจากตาย ภายใน3 วัน ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้า ขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าสัญญาว่า ข้าพเจ้าจะเชื่อในพระองค์ และจะติดตามพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนไม่ต้องพูดต่อแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์อธิษฐานให้พวกเรานะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดที่เชื่อด้วยใจและรับด้วยปากว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์จะทรงยกโทษบาปให้กับผู้นั้น ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเขาและตั้งเขาไว้เป็นบุตรของพระองค์ รับฐานะการเป็นบุตรของพระเจ้าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ขออธิษฐานและประกาศว่าทุกคนที่ออกมาในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะ เขาได้รับการยกโทษบาปทั้งสิ้นแล้ว โทษทัณฑ์แห่งความบาปไม่สามารถติดตามเขาได้อีกต่อไปแล้ว เอเมนฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะบัดนี้เขาได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระองค์แล้วฮาเลลูยาพระโลหิตชำระเขาให้สะอาดและบริสุทธิ์ทั้งสิ้นฮาเลลูยามารซาตานวิญญาณชั่วไม่สามารถแตะต้องเขาได้พระองค์เจ้าค่ะเราขอประกาศเขาประกาศว่าพระโลหิตได้ชำระเขาให้บริสุทธิ์แล้ว บัดนี้เขาเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเราพร้อมที่จะรับตามพระสัญญาของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเขาบริสุทธิ์แล้วขอพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟพระองค์เจ้าค่ะบัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่วินาทีนี้พระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอเทการเจิมลงมาบัดนี้เราขอประกาศคนเหล่านี้ที่พระองค์ทรงเลือกทั้งสิ้นพระองค์รู้จักเขาด้วยชื่อด้วยใจพระองค์รู้จักเขาทั้งหมดเราขอประกาศณบัดนี้ว่าเขาคือบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าชื่อของเขาอยู่ในหนังสือ Book of Life หนังสือแห่งชีวิตบนสวรรคสถานเรียบร้อยแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา